สวัสดีครับ คุณครูอาจารย์ทางปลายทางนะครับและนักเรียนชั้นประถมปีที่สามที่รักทุกคน นะครับ วันนี้ บอกตรงๆว่า ใจคอไม่ค่อยสบายเลย นะครับนักเรียน ฟังข่าว นะเมื่อตอนเที่ยงนี้ ก็ ทานข้าวไม่ค่อยได้เลย เพราะอะไรครับเพราะว่า ทราบว่าโรงเรียนหลายสิบ โรงเรียนนะครับ ต้องปิดทำการสอน เพราะเหตุ น้ำท่วมครับ ปีนี้เป็นปีที่น้ำมากจริงๆนะฮะ ครูเดินทางมาก็ตกน้ำป๋อมแปมเหมือนกัน เพราะฝนตกตลอดทางแล้วตกหนักๆด้วย สองสาม วันนี้นะครับ จึงทำให้เพิ่มปริมาณน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา จึงทำให้ บ้านเรือนที่อยู่ข้างๆแม่น้ำนั้น ได้รับผลกระทบ อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว นักเรียนไปโรงเรียนไม่ได้ เข้าโรงเรียนไม่ได้ เมื่อวานนี้ฟังข่าวว่ามีโรงเรียนหนึ่ง เรียนกันอยู่ครับ กำแพง กั้นน้ำเกิดพัง นักเรียนออกจากโรงเรียนไม่ได้ต้องเอาเรือ ไปรับออกไปให้พ้นโรงเรียนนะเพื่อจะได้กลับบ้าน รวมทั้งคุณครูด้วยติด อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ ระหว่างที่ครูพูดอยู่นี้นะครับ โรงเรียนส่วนใหญ่คงจะ ปิดทำการสอนก็คงจะไม่เจอกัน แต่ก็ส่งใจไปก็แล้วกันนะครับว่า เเวลาน้ำมามามากจริงๆนะครับ อ๋อแล้วก็ที่ต้องขอขอบพระคุณนะครับ โรงเรียนบ้านพระไหล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นะฮะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง นะโรงเรียนบ้านพะไล ขอบพระคุณครับ คณะครูและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์เพ็ญพันธ์ ซารัมแหม่ได้ยินนามสกุลก็จำกัน จำกันขึ้นใจนะครับนามสกุลนี้นะฮะ ท่านอาจารย์เพ็ญพันธ์ซารัม ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับ อดีตท่านรัฐมนตรี คมนาคม นะ ถนนปลอดฝุ่นเนี่ยนะฮะยังจำได้ท่านโสพล นะครับขอบพระคุณอย่างมากครับ ได้ฝาก สินค้านะชั้นนำ ของนครราชสีมา ซินเฮียง <laughs> คงคิดว่าคุณครูอาจารย์ใน โรงเรียนวังไกลกังวลที่ชอบทานประเภท ของหมูหมูแบบนี้นะ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับ โรงเรียน บ้านพระไลท่านอาจารย์เพ็ญพันธ์สารัมนะครับขอบคุณมากครับ อ่ะ เรามาเรื่องของเรานะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีวัฒนธรรมอันดีงามขอเชิญนักเรียนทุกคนยืนขึ้นครับเชิญครับ ยืนครับก็ยืนตรงนะฮะเอาแขนแนบลำตัว นะฮะยืนตรงเพื่อที่เราจะได้ ทำกิจกรรมอื่นต่อไป ให้มีสมาธิ อ่า ไหว้ทักทายเพื่อน ขึ้นแล้วก็ก้มศีรษะนะฮะหรือบางคนจะ อย่างนี้ก็ได้เอาขึ้นมามือขึ้นมาแล้วก็ทำพร้อมๆกันไปเลย นะครับ เตรียม ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่หนึ่ง ปฏิบัติ แค่นี้เองเห็นไหมครับ ก็ ทำให้ดูดี ดูความเป็นแบบแผนเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอีกสักครั้งนะครับ ไหว้ทักทายเพื่อน แค่นี้เองนะฮะแต่จะทำให้นักเรียนดูดี ดูเป็นผู้ที่น่ารักนะฮะ อ้าว ต่อไป ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่คุณครูพ่อแม่ปู่ย่าตายายคือผู้ใหญ่เพราะนั้นเราต้อง น้อม ตัวลงไปให้ต่ำแล้วก็นิ้วชี้เราต้องอยู่ที่หว่างคิ้วนะฮะอย่าไปแยงอยู่ตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย นะฮะดูตัวอย่างนะครับไหว้ผู้ใหญ่ หรือบางคนจะอยู่ตรงนี้แล้วก้มศีรษะลงมาก็ได้ นะฮะแต่ถ้าขึ้นมาแล้วอย่างนี้ ก็จะสะดวกนะครับอ้าวเตรียม ไหว้ผู้ใหญ่ ครั้งที่หนึ่ง ปฏิบัติ นิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วนะฮะอีกสักครั้งนะครับ ไหว้ผู้ใหญ่ครั้งที่สอง เตรียม ปฏิบัติ ก้มต่ำดีมากครับ อ่ะ เมื่อเช้านี้นะครับก็ ตอนเข้าแถวทางโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับได้ มีท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองได้ สอนให้นักเรียน ไหว้พระสงฆ์ ไหว้พระสงฆ์เมื่อกี้เราไหว้ผู้ใหญ่นะเราได้แล้วนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นะครับทีนี้ถ้าไหว้พระสงฆ์เนี่ย นิ้วหัวแม่มือขึ้นไปอยู่ที่หว่างคิ้วแทนครับดูนะครับตัวอย่าง นิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วเห็นไหมครับ นะหรือจะไว้ตรงนี้แล้วก้มลงมา ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ นักเรียนลองทำดูนะฮะ ไหว้พระสงฆ์สำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนา อื่นก็ยืนตรงนะฮะ ครับ ไหว้พระสงฆ์ ครั้งที่หนึ่งเตรียมปฏิบัติ นิ้วหัวแม่มืออยู่วางคิ้วก้มต่ำ ดีมากครับเอาแหละครับ นักเรียนหันหน้าไปทางเพื่อนของนักเรียนครับ เราจะร้องเพลงมารยาทดีพร้อมกับ ปรบมือแสดงท่าทางประกอบด้วยนะครับในเพลงมารยาทดีครับ เมื่อเจอกัน เรา สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะอ้าวยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก ครับเรา ก็ทำเหมือนเหมือนกัน นะครูเคยบอกแล้วว่าการไหว้ที่ถูกต้องนั้นจะทำให้นักเรียน เป็นเสน่ห์ เป็นเสน่ห์สำหรับตัวนักเรียนเอง ไหว้ให้สวย คนไหว้สวยก็แสดงถึงคุณ คุณเป็นคนที่ มีมารยาทดี แม้แต่ไหว้ยังสวยเลย ไหว้สวยมารยาทดี มี วินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงแหมเป็นคำขวัญ ของโรงเรียนได้เลยนะ ก็จะทำให้นักเรียน มีอะไรที่เป็นกรอบนะเป็นกรอบที่ นักเรียนได้ปฏิบัติก็จะ ทำให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นนักเรียนทำได้ถูกต้องสวยงามก็ชื่นใจนะฮะเพราะว่า พยายามที่จะให้นักเรียนได้ทำโดยอัตโนมัติเลย วันนี้ เราก็จะมาทบทวนอะไร